พี่เข้าใจไหมว่าหนูว่าอยู่รอบ
นึกว่าจะปิดสาย
ครับ
ตรงนู้น
ครับ
แล้วหนูเหมือนตีโดนตีกรอบเลยทำอะไรไม่ได้
ครับ
แล้วก็ข้ามไปเนี่ยแม้แต่จะซื้ออะไรก็ไม่ได้ข้ามไปขึ้นสาย53ก็ไม่ได้
ตอนนี้ชาวบ้านฝั่งเทเวศทั้งฝั่งสองฝั่งเนี่ยเดือดร้อน
มันเกิ นไปค่ะ
เกินไปนะฮะ
ใช่
คุณลุงว่าไงบ้างฮะ
ก็เดือดร้อนแล้วเรามาดีอะฮะเรามาดีเรามาซื้อของแล้วจับฝากก็ได้
ฮะ
เราฝากให้เขาซื้อให้ก็ได้
ฮะ
เนี่ยส่งของมีปัญหาตลอด
เขาก็มายอมรับฝาก เปิดให้แล้วเจ้าหน้าที่ไปกับเราก็ได้
เนี่ยดูดิฮะ
ใช่
ดูดิฮะเดือดร้อนไปหมดเลยครับเนี่ยเขาฝากซื้อของฝากซื้อข้าวของกันเนี่ยฮะชาวบ้าน
คุณมาหากินออนไลน์เดือด
แถวนี้
ไม่
ร้อนหมดเลยค่ะวันนี้
ผมมัวแต่ซักผ้าอยู่จะซื้อของไปให้แมว
ฮะ
คุณลุงข้ามไปไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยแล้ว
เดือดร้อน
ผมจะฝากเขาเขาก็ไม่รับฝาก <laughs> ไม่ผมไม่ไปผมก็ไม่มีปัญหาฝากไปก็ไม่รับฝาก
มองว่าที่เจ้าหน้าที่ปิดตรงนี้ทั้งที่มันไม่ได้เห็นมีผู้ชุมนุมทำเราเดือดร้อนมากไหมคะ
เดือดร้อนมากเลย
อยากให้เขามาเปิดเลยใช่ไหมคะ
เดือดร้อนมาก อยากให้เปิดไม่เปิดเราก็ไม่ว่านะทางการเมืองเราก็ว่าช่างนะมีคนมารับฝากนิดนึงตรงนี้อย่างเงี้ย
นี่ฮะ
หรือเปิดให้มีการสัญจรตรงนี้แต่ว่าผ่านการคัดกรองก็ดี
แก๊ป ก็ข้ามไม่ได้นะครับสะพานเล็กๆก็ไม่เปิดให้ดูสิฮะ
นี่ไม่ธรรมดาใช่
ไม่รู้จะล้อมไว้ทำไมนะครับ
จับไว้เป็นหลักฐานเราก็ยอม
ส่งใครครับพี่
เนี่ยดูแก๊ปยังไม่ไปไม่ได้เลยเนี่ย2,000 ท่านเนี่ยซื้อของ
พี่มารอรับของหรือจะรอข้ามฝั่ง
ดูดิฮะสะพานเล็กๆอย่างยอมเปิด
ร้อนหมดเลยค่ะเข้าไม่ได้ตั้งแต่ตอนเช้าเคอรี่มาส่งก็เข้าไม่ได้
ไม่รู้เป็นอะไรนะ ครับเนี่ย
ของมันอยู่ใกล้ทรัพย์สิน
ชาวบ้านโวยวายเนี่ยโวยวายแล้วนะครับนี่
ไม่มีอะไร ผู้ชุมนุมก็ไม่มีค่ะมันงงว่าทำไมต้อง มันเดือดร้อนหมดเลยอะค่ะมันไปไหนไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องอะค่ะ
ครับ
เราก็ทำธุรกิจทีนี้เราเดือดร้อนกระทบหนักเลยใช่ไหมคะ
กระทบก็เนี่ยน้องมารับยังมาน้องคนนี้เนี่ยค่ะน้องมาเนี่ยค่ะมารับของ
ครับ ครับ
ใช่ใช่
เนี่ยนะครับแก๊ปบ้าง ไลน์แมนบ้างถูกยกเลิกงานนะครับเนื่องจากสัญจรไม่ได้ตอนนี้เดือดร้อนมาก
จาก เลยค่ะ
เรามีการได้ขอร้องเจ้า
ที่ไม่มีผู้ชุมนุมนะครับต้องย้ำก่อนนะครับไม่มีผู้ชุมนุมบริเวณนี้นะครับ
มาตั้งแต่เมื่อคืน
เขาชุมนุมกันอยู่นู่นเสวนาอยู่
ก็เป็น เขาก็โดนสั่ง
อนุสรณ์สถาน14ตุลานู่นนะห่างจากตรงเทเวศเยอะแยะนะครับ
เพราะว่าคนเจ้าหน้าที่เข้ามาจากนครสวรรค์
เดี๋ยววีโวจัดการให้ผมให้เวลาเจ้าหน้าที่
ก็ไม่รู้
20นาทีนะต้องมาจัดการตรงนี้ให้เรียบร้อย
เป็นไปได้อยากให้เจ้าหน้าที่พิจารณาด่วนนี้
นะครับให้เรียบร้อยนะไม่งั้นผมตัดนะ
อยากให้พิจารณาค่ะว่ามันไม่ คนชุมชาวบ้านแถวเนี้ย
เอาว่า20 นาทีนะ
เดือดร้อนค่ะเพราะว่าเขาจะไปข้ามไปไม่ได้เลยค่ะส่งของก็มีปัญหา
โอเคนะครับ
แล้วมันก็ทำให้เสียมูลค่าของ
ใช่ใช่
ต้องเน่าต้องเสียหรืออะไรแบบนี้ค่ะเขาจะแคนเซิลส่งเลย
ใช่
มันเรื่องของธุรกิจด้วยค่ะ
นะครับ นะครับเดี๋ยวยังไงติดตามชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะรอเจ้าหน้าที่
พี่โต้มองว่ายังไง
คือตอนนี้นะครับ ผมคิดว่าเนี่ยเมื่อชาวบ้านเดือดร้อนให้เขาส่งก่อน
มันเจ็บนะมันโดนนะ
เดี๋ยวโดนระวังนะคะต้องระวังนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ค่อยๆค่อยๆพี่ค่อยๆอ่ะเดี๋ยวให้ vivo ทำให้ไหมจะเก็บไหมมันจะได้มีอุปกรณ์ ค่อยๆเก็บอันนี้เขาส่งพัสดุกันนะครับ
ค่อยๆส่งเลยค่ะ
ส่งอาหารกันนะครับชาวบ้านต้องส่งอาหารปีนส่งกันอย่างนี้เลยนะ
แค่จากของหนูก็ไปส่งให้ลูกค้ารอรับอยู่
นะครับเนี่ยต้องระวังนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมให้เจ้าหน้าที่แล้วแหละคงจะรับทราบแล้วแหละนะฮะเดี๋ยวประสานเจ้าหน้าที่มา
แล้วพี่มองว่ายังไงคะในการที่ของเราที่มาดูแลในส่วนนี้เรามองว่าแบบนี้คือยังไงคะ
คือผมกำลังรู้สึกว่าตอนนี้นะครับสถานการณ์ที่เจ้าหน้าที่กำลังผมคิดว่ากำลังเล่นใหญ่เกินไปเพราะว่าสังเกตว่าบริเวณนี้เป็นชุมชนและไม่มีการชุมนุมเลยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ไม่ควรมาปิดล้อมเส้นทางการสัญจรของประชาชนในรูปแบบของการเอายุทโธปกรณ์ทางการทหารเนี่ยมาปิดล้อมและมันอันตราย
อืม อืม
วันนี้ชาวบ้านได้ยินเสียงชัดเจนใช่ไหมครับสื่อมวลชนคือเจ้าบ้านร้องเรียนมาเยอะมากว่าเส้นทางมันไม่สามารถแม้กระทั่งส่งข้าวส่งอาหารและประกอบธุรกิจได้
อืม
ฉะนั้นผมเลยขออนุญาตเจ้าหน้าที่ว่าขอแจ้งผ่านทางสื่อมวลชนและก็สาธารณะตรงนี้ว่าผมรออยู่ตรงนี้ประมาณสัก2 ชั่วโมงแล้วเพื่อขอเปิดพื้นที่ตรงนี้เราขอเปิดเมื่อเช้านี้เจ้าหน้าที่ก็มาใส่ใหม่เราเปิดอีกรอบนึงเจ้าหน้าที่ก็มาใส่ใหม่ฉะนั้นขอครั้งที่3นะครับขอเจ้าหน้าที่ช่วยรบกวนนะครับมาลื้อหน่อยเพราะว่าชาวบ้าน เขาสัญจรทำธุรกิจกันและผมรับประกันว่าพวกผมจะไม่ข้ามไปนะรับประกันเลยว่าไม่ข้ามแน่นอน
อืม อืม
แต่ถ้ามาไว้อย่างเงี้ยผมสงสารชาวบ้านนะครับเดี๋ยวเขาก็โทษม็อบอีกว่าม็อบมันทำให้ตำรวจปิดถนนอีกอะนะครับฉะนั้นเดี๋ยวขอความร่วมมือเจ้าหน้าที่แล้วกันนะครับ
อืมอืม แต่ถ้าเจ้าหน้าที่เขาไม่ยอมเปิดแล้วอาจจะมีการ พูดคุยกันรุนแรงหรือเปล่าคะ
ก็ให้เป็นสิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำไปตามหน้าที่แต่ว่าเราก็อยากจะช่วยเหลือชาวบ้านจริงๆอ่ะนะฉะนั้นถ้าเรามาช่วยเหลือชาวบ้านแล้วชาวบ้าน
อืม
เห็นด้วยกับเราผมคิดว่ามันก็เป็นฉันทามติของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นี้
อืม
ซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็คงจะมาขัดขวางการทำการ ให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนไม่ได้หรอกครับมันเป็นเรื่องที่ชาวบ้านเขาจะต้องมาช่วยกันดูแลภายใต้เขาเรียกอะไรการใช้ชีวิตของเขาเองฮะ
อืม ค่ะ
นะครับ
บอกว่าให้เวลา 20 นาทีอะไรนะบอกว่าจะตัดลวดหนามเลย
ก็คงต้องหาวิธีการ ให้ชาวบ้านสามารถเดินทางผ่านได้ครับ
ค่ะ
นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวรออีกสักหน่อยหนึ่งนะครับเราว่า เราขอความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะครับให้ช่วยมา เปิดทางให้พี่น้องข้ามนะครับเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่น่าจะเข้าอกเข้าใจพี่น้องประชาชนแถวนี้
เข้าใจ
นะครับเราจะไม่ข้ามไป
ขอเวลานิดหนึ่งขอเวลานิด
นะลวก
นะครับ
ด้วยความสัตย์จริงของผมผมไม่ข้ามแน่นอน
โอเค
และบริเวณพื้นที่นี้ผมเชื่อว่าไม่มีผู้ชุมนุมอยู่แล้ว นะอันนี้ผมก็เดินมาตั้งไกลตรงนู้นนะ
อ่ะไม่นานขอตำรวจทำงานนิดหนึ่ง
ผมขอเวลา20 นาทีพี่ผมขอเวลา 20ผมจะยืนอยู่ตรงนี้เป็นสักขีพยานให้ชาวบ้าน
ฮะ ไม่ข้างล่างข้างล่างดีกว่า
ไม่ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้
ข้างล่าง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 
ไม่พี่ผมยืนตรงนี้
ข้างล่างนะ
ผมยืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้กีดขวางเส้นทางใครนะผมยืนตรงนี้ไม่ได้กีดขวางเส้นทางใครดังนั้นเดี๋ยวยังไงฝากด้วย
มาข้างล่าง
ขึ้นมาเลยครับมาขึ้นมาเร็ว
อายุจิ
ขึ้นมานี่มา
นะครับฉะนั้น
มาขึ้นมานี่มา
ผมไม่ได้กีดขวางเส้นทางใครอยากให้พี่ๆเข้าใจว่าตรงนี้คือปัญหาพี่ดูดิคนข้ามไม่ได้เนี่ยชาวบ้านเมื่อกี้เขาโวยวายเนี่ยภาพลักษณ์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจมันเสียหายดังนั้นผมว่าไม่ควรทำอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตนะครับขอโทษนะครับขอโทษ
ให้เจ้าที่ก่อนนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับว่าตรงนี้ เอาไปละ ตามกำลังมานะ เราจะขออนุญาตเปิดพื้นที่ให้ชาวบ้านได้ข้ามนะครับ
เก้า
ผมให้เวลา 20 นาทีผมให้เวลา 20 นาทีนะครับเอาเครื่องมือมานะครับเดี๋ยวจะขอเปิดทางให้ชาวบ้านเข้าไป เอาว่าไม่ได้ทางเรือก็ทางบกไม่ได้ทางบกก็ทางเรือแต่วันนี้นะครับให้ชาวบ้านได้เข้าไป นะ ขอแค่สะพานเดียวผมไม่เปิดสะพานใหญ่เลยไม่ยุ่งด้วยไม่แตะแม้กระทั่งปลายนิ้วมือเลยนะไอ้สะพานใหญ่พี่หวงผมไม่แตะ แต่ตรงนี้ผมขอ ให้ดีใจชาวบ้านหน่อยเมื่อกี้เขาร้องเรียนมาเยอะมากเลยผมมาเปิดแล้วสองรอบ
ฮัลโหล อยู่สะพานเทเวศเห็นไหม
ไม่ใช่เขาทำธุรกิจบางทีเขาขับแก๊ปนะฮะ
ไม่ถึงนะเดินเลยมาอีกเนี่ยที่มันมีคนสุ่มๆกันอยู่ตรงเนี้ย
เมื่อกี้ได้ยินชัดเจนนะครับว่ามีการ
ที่มันมีคนสุ่มๆกันอยู่เยอะๆเนี่ย
ทำธุรกิจของชาวบ้านซึ่งไม่สามารถเปิดธุรกิจได้ไม่ว่าจะเป็น
รีบเดินมารีบเดินตรงมาแถวธนาคารกสิกรไทยอ่ะ
แก๊ปไม่ว่าจะเป็น ไลน์แมนหรือไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ส่งอาหารไม่นานไม่ได้ครับตั้งแต่เมื่อเช้าครับ
ธนาคารกสิกรไทย
นี่นะครับ แค่จะขอเปิดสะพานนะฮะสะพานข้ามแยกให้ชาวบ้านข้ามแค่สะพานทางเดินนะไม่ใช่สะพานรถผ่านนะฮะ ดูเลยฮะเจ้าหน้าที่ต้องมาล้อมขนาดนี้ ผ้าพันคอเหลืองของพวกเรานะฮะ <laughs> ผ้าพันคอเหลืองพวกเรา ตอนนี้เราขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับช่วยเปิดเส้นทางการจราจรโดยเฉพาะบริเวณสะพานนะครับให้ชาวบ้านได้ผ่านเท่านั้นนะครับซึ่งตอนนี้ รอเจ้าหน้าที่มาดำเนินการเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเปิดแล้วนะครับไม่รู้จะเปิดเมื่อไหร่ เราไม่ได้จะมาตัดหรือจงใจจะตัดหรือกีดขวางนะครับ นะครับนั่นคือกลุ่มของพี่น้องกาดแล้วก็พี่น้องมวลชนอาสานะครับ พี่น้องกาดและพี่น้องมวลชนอาสานะครับที่ช่วยกันดูแลพื้นที่การจราจรแล้วก็ดูแลเจ้าหน้าที่นะครับ เดี๋ยวขอให้เจ้าหน้าที่ได้มาเปิด แค่ประตูเปิดแค่ประตูตรงนี้นะฮะตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งเป็น ด้านหลังผมเนี่ยคือลวดหนามแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ยืนเฝ้าอยู่ซึ่งมันก็แค่เป็น ทาง เขาเรียกว่าสะพานสัญจรบริเวณท่าน้ำ เทเวศนะครับท่าน้ำท่าเรือเทเวศนะครับซึ่งชาวบ้านก็เดือดร้อนมากนะเมื่อกี้แจ้งมากับเรา 2-3 รายแล้วก็ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับว่าขอให้มาเปิดพื้นที่ซึ่งเราเปิดไปแล้วรอบหนึ่ง นะครับเจ้าหน้าที่ก็มาปิดอีกเราก็เปิดอีกรอบหนึ่งให้ชาวบ้านได้สัญจรเจ้าหน้าที่ก็มาปิดอีกนะครับรอบแรกเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มกาด กาดมวลชนนะครับที่เป็นผ้าพันคอสีชมพูมาเปิดให้นะครับแล้วก็รอบที่2 WeVo ก็มาเปิดอีกนะครับและรอบที่3ก็มาปิดอีกอย่างเงี้ยนะครับเราก็เลยต้องมาอีกนะครับ ซึ่งรอบนี้ก็จะมีทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ควบคุมฝูงชนนะครับมีเจ้าหน้าที่ อะไรเขาเรียกตระเวนชายแดนนะตชด.นะครับ ก็มานะครับ ก็เห็นใจเจ้าหน้าที่นะครับผมก็ไม่อยากมี ปัญหาอะไรกับเจ้าหน้าที่เพราะเราไม่เคยมีปัญหาอะไรกันนะครับแต่ว่า ปัญหาตอนนี้มันอยู่ที่ผู้ใช้อำนาจนะครับผู้ใช้อำนาจซึ่ง สั่งบัญชาการมาอีกทีหนึ่งนะครับก็ไม่เข้าใจเขานะผมก็เลยบอกว่าผมขออนุญาตไม่คุยกับเจ้าหน้าที่เพราะว่าเขาเป็นแค่ผู้ปฏิบัติภารกิจตามคำสั่งนะเราก็ให้ทางผู้มีอำนาจเขาได้รับรู้แล้วกันว่าให้ช่วยเปิด พื้นที่ให้ประชาชนสัญจรหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นพื้นที่ของ ทางสาธารณะนะครับมันไม่ใช่ที่พื้นที่กองทัพ นะครับกองทัพที่จะเอาลวดหนามอยากจะขึงตรงไหนอยากจะกึงตรงไหนหีบเพลงวางตรงไหนก็มาวางได้ตามใจฉันอย่างนี้นะครับซึ่งเหตุการณ์ลักษณะนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นกลางเมืองกรุงนะครับ ตอนนี้ผมกำลังรอเจ้าหน้าที่ประมาณสักตอนนี้น่าจะ20นาทีแล้วผมรอ20นาทีนะครับว่า เขาจะสามารถที่จะมาขอให้ เปิดพื้นที่ได้หรือเปล่าเมื่อกี้เจ้าหน้าที่แจ้งว่าเดี๋ยวจะเปิดให้นะครับแต่ตอนนี้รอนานแล้วไม่น่าจะเปิดให้หรอกนะครับ ไม่น่าจะเปิดให้หรอก เดี๋ยวรอก่อนนะครับตอนนี้เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่มาเปิดนะครับซึ่ง ก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะครับ
พี่สิงห์ พี่สิงห์มาให้
เดี๋ยวรอก่อนนะครับ เอาว่าถ้าเจ้าหน้าที่เปิดผมกลับอ่ะเอางี้ก็แล้วกันเงื่อนไขเดียวนะเจ้าหน้าที่เปิดผมกลับละ นะ คือถ้าเจ้าหน้าที่เปิดผมกลับอ่ะมันไม่มีอะไรเลยเพราะว่าผมไม่มีเจตนาจะมาก่อกวนหรือมา ทำให้เสียทรัพย์หรือมาทำให้สถานการณ์มันตึงเครียดอะไรนะฮะเราแค่ต้องการให้ ชาวบ้านได้สัญจรได้อย่างอิสระแล้วก็ไม่อยากให้ใช้อำนาจ ขู่เข็นชาวบ้านแบบนี้นะครับโดยการเอาลวดหนามมาขึงมาตึงชาวบ้านแบบนี้มันไม่ยุติธรรมนะครับแล้วมันถูกกล่าวโทษไปถึงคนที่มาชุมนุมว่ามาทำให้ตำรวจเขาต้องปิดนะจริงๆแล้วตำรวจ เองไม่จำเป็นต้องปิดก็ได้นะครับเราไม่ข้ามไปอยู่แล้ว นะครับ
เราเนี่ยสร้างบรรยากาศดีๆ
ไม่ผมรอเจ้าหน้าที่มาเปิดผมไม่ได้มาทำอะไรเลย
เขายังไม่เปิดหรอกโต้พี่ขออย่าไปนี่กันไม่เอากำลังเขาจะมาแล้ว
ก็เปิดสิเปิดผมก็ประกลับแล้ว พี่ ผม พูดตรงๆผมเปิดถ้าผมไปพี่เปิด คือพี่เปิดผมไปอ่ะ
คือโต้อย่ามาทำอย่างนี้
เอ้า
มันรู้กันนะอย่าไปนี่ไปสร้างความกดดันให้เขาเลย
นะ ไม่ผมจะให้เปิดแล้วผมกลับเลยเอาว่าถ้าพี่เชื่อใจผมพี่มาเปิดผมกลับ
เขาจะไปเปิดยังไงเรามาอยู่กันอย่างนี้ถ้าเราไปเนี่ยเขาไม่เปิด
เปิดได้ นี่มันไม่ใช่มวลชนนะมันตรงนั้นเลยมันสั่งปุ๊บเดียวมันไปเลย
เข้าใจ
มันสั่งมันไปเลยเนี่ย
แล้วเดี๋ยวมันมีมาอีกอะเดี๋ยว
ก็นั่นไงพี่มันรีบเปิดสิเมื่อกี้ผมอยู่คนเดียวด้วยซ้ำไปอ่ะไม่มาเปิดอ่ะ นะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาเปิดให้นะครับเขาบอกว่าไม่นานเมื่อกี้ผมได้ยินเขาบอกว่าเขามาเปิดให้นะครับเดี๋ยวผมรอตรงนี้แล้วกันนะครับ ดูเดี๋ยวนะฮะหนูฝั่งตรงข้ามหนูเป็นมวลชนอาสารวมกับกาดราษฎรแล้วก็มีเมเฮมมาร่วมด้วยนะครับ คือเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับต้องเรียนก่อนว่าผมมาถึงจุดนี้นะครับ ก็พบชาวบ้านกำลังส่งข้าวส่งน้ำกันผ่านไอ้ลวดหนามตรงเนี้ยเนี่ยตำรวจเขาบังไว้อยู่เนี่ยไอ้ลวดหนามตรงเนี้ยนะครับเนี่ยนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นแค่สะพานนะสะพานที่จะข้ามคนข้ามนะไม่ใช่รถข้ามนะสะพานแค่คนเดินเนี่ยมอไซค์ไม่รู้ข้ามได้หรือเปล่าไม่ขึ้นไม่ได้มอไซค์ขึ้นไม่ได้เพราะว่ามันมี slope ป้องกันมอไซค์ขึ้นอยู่นะครับเนี่ยตรงท่าเรือเนี่ยนะฮะท่าเรือเทเวศเนี่ย แล้วชาวบ้านเขาบอกว่า เขาจะส่งข้าวส่งน้ำก็ไม่ได้ จะไปทำธุรกิจธุรกรรมก็ไม่ไหวเพราะว่า ฝากหน่อย นะครับวันนี้ภารกิจจิตอาสาของเรา ยังไม่จบ นะครับพอดีเรามาเห็น พื้นที่ผิดปกติอันนี้ไม่มีใครร้องเรียนมาหรอกผมร้องเรียนตัวเองคือ เห็นไหมฮะ ฟุตบาท ของกรุงเทพมหานครเห็นไหมสวยๆเนี่ยถนนราชดำเนินสวยๆเนี่ยพี่น้องดูดิ ขยะดู นี่ขยะนี่ผมจะเป็น อะไรนะ ไอ ผมจะลงผู้ว่ากทมนะ เนี่ยดูดิ ขยะนี่ดูตำรวจทิ้งไว้ดูตำรวจทิ้งไว้เนี่ยนี่คือเศษลวดเนี่ย ที่มารัดลวดหนามเนี่ยดูดิพี่น้องดูดิเห็นไหมเศษที่จะมารัดลวดหนามเนี่ยดูเนี่ย เยอะแยะไปหมดทิ้งไว้แล้วนี่ดูดินี่พี่น้องดู เนี่ยดูเนี่ยดูนี่ เดี๋ยวเปิดให้ดูเฉยๆนะผมไม่ได้ทำอะไรนะ เนี่ย ดูเนี่ย แป๊บนึงครับ
พี่ครับ
เดี๋ยวนึง กลัวมันบาดมือมันโค้ง ดูดิเนี่ยเห็นไหม ดูดิ มีเพลงมันจับเป็นตับเลยเนี่ยพี่น้องรู้ไหมม้วนหนึ่งเป็นเงินเท่าไหร่เขามาทิ้งไว้อย่างเงี้ย ม้วนหนึ่งเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่า 2,000 ไอ้นี่งบกลางนะแต่ไอ้ประมูลกันว่าเท่าไหร่ผมไม่รู้เสนอราคากันในกองทัพเท่าไหร่ผมไม่รู้กี่เท่านะ แต่ ในต่างประเทศเนี่ยตกม้วนหนึ่งประมาณสัก 2,000 กว่าบาทตีเป็นเงินไทยนะครับฉะนั้น หีบเนี่ยไอตัวลวดหนามนี่นะครับพี่น้องมาดูใกล้มันคมมากนี่มาดูเนี่ยคมมากเลยดูดินี่นะครับ จริงๆแล้วมันคือเครื่องเขาเรียกว่าป้อมสนามหรือเครื่องยุทธภัณฑ์ทางการทหารที่เอาไว้เวลาอยู่ในสนามเพาะหรือสนามรบเนี่ยเขาก็จะวางแนวลวดหนามพวกนี้นะครับ ถึงพืชไปเลยนะครับเพื่อป้องกันราชศัตรูต่างๆนะครับ แต่ว่าประเทศไทยเอามากลางกรุงเทพมหานครแล้วก็มาทิ้งไว้ตามแยกต่างๆอย่างเงี้ยนะครับเพื่ออะไรผมไม่ทราบนะครับก็จะมาทิ้งไว้อย่างเงี้ย ครับให้เป็นปัญหากับสังคมนะครับอย่างเงี้ยพอชาวบ้านร้องเรียนมาพอวีโวมาก็มาจับเราอีกละวันนี้ผมอุตส่าห์เป็นเนี่ย จิตอาสานะแม้จะไม่ได้รับพระราชทานมาแต่ว่าก็ประทานให้ตัวเอง เนี่ยดูดิ พี่น้องดูมันไม่ใช่น้อยๆดูดิดูดิดูนะ เยอะมากเลยดูดินี่เห็นไหมเยอะไหมพี่น้องว่า เนี่ยไล่ไปดิเนี่ย เยอะมากทิ้งไว้อย่างเงี้ยแล้วนี่คือฟุตบาท ฟุตบาทคือเส้นทางเดินสาธารณะประชาชนก็จะใช้พื้นทางเส้นทางเดินเนี่ยคุณมาทิ้งไว้แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยดูดิเนี่ยขยะเต็มเลยนะฮะไม่เก็บไม่เรียบร้อย ผมไม่ เห็นแล้วก็หงุดหงิดนะครับ พอเรามาเก็บให้ก็หาว่าเรามาลักทรัพย์อีกละ นะพอเรามาทำให้ก็หาว่าเรามาเขาเรียกอะไรก่อกวนเนี่ยก็ คุณไม่เก็บอ่ะคุณเอาไปเก็บไว้ข้างในก็ได้ไม่เห็นวางกองไว้ตรงนี้เลยแล้วมันดูไม่ดีอ่ะดูดีที่ไหนนะดูดิ เนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะสมมติผมเดินมาไม่ระวังเนี่ยขาผมบาดได้เนี่ยเขาไม่รู้ว่าในนี้เป็นอะไรเนี่ยใช่ไหมเขาเดินมาเขามาจับอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาไม่รู้ว่ามันเป็นลวดหนามเนี่ย มาจับอย่างเงี้ยเดินมามาจับเนี่ยเลือดอาบทำไงเนี่ยขาโดนเกี่ยวเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเดินไปขาเกี่ยว อันตราย นี่ตำรวจต้องมาเอาไอ้นี่ออกไปนะไม่งั้นคืนนี้ผมมาเก็บนะ ผมบอกก่อนนะไม่งั้นคืนนี้ผมมาเก็บ นะต้องเอาไปนะนี่ผมเก็บนะเนี่ยนะเดี๋ยวผมเก็บให้ดูก็ได้ถ้าอยากดูไม่เชื่อ ต้องมาเอาไปนะไม่งั้น วิธีการเก็บก็ไม่ยากนี่ มาดูตรงนี้ อะไรวะ เพราะว่าอะไร จะมาหาว่าผมซนไม่ได้นะผมแค่อยากให้ดูให้มันชัดๆเดี๋ยวหาว่าผมพูดเล่นเนี่ยดูเนี่ยเห็นไหมมันคมขนาดไหนดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาก็รัดลวดไว้อย่างนี้ใช่ไหมฮะนะเวลาเขาแกะเขาก็ ค่อยลื้อออกมานะครับ คราวเนี้ยประเด็นคือพี่น้องเดินตามผมมาเนี่ยดูสิฮะ ดูดิเป็นตับเป็นตับเป็นตับดูดิดูดิเดินมา เนี่ย นะ เนี่ยก็ไม่รู้เอามาเพื่ออะไรผมไม่เข้าใจนะเอามาเพื่ออะไรเนี่ยผมถามหน่อยเอามาเพื่ออะไร คนไม่รู้พี่น้องดูนะเขามาคุมไว้อย่างนี้นะพี่น้องมาดูใกล้คนนี้ซูมเข้ามาเนี่ยคนไม่รู้เห็นไหมมันทะลุออกมาเห็นไหมเห็นไหมมันทะลุลวดหนามออกมาเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ย พอเราไม่รู้ปุ๊บมาจับปุ๊บตรงนั้นแหละเลือดอาบได้ นี่คือสิ่งที่มันอันตรายที่ผมกำลังจะสื่อสารถึงพี่น้องประชาชนว่า มันอันตรายนะมันอันตรายมากๆนะครับ มันเป็นยุทธภัณฑ์หรือคุรุภัณฑ์ทางทหาร มันควรจะอยู่ชายแดนมันไม่ควรมาอยู่กลางเมืองกรุงและมาวางอยู่บนฟุตบาทที่ประชาชนใช้เดินสัญจรแค่นั้นเองที่วีโว่หรือพยายามจะสื่อสารให้เขาเข้าใจไม่ได้มาอยากมายุ่งเลยนะเนี่ยเอางี้ ผมให้เวลาตำรวจเมื่อกี้พูดไปแล้ว10 นาทีผมให้อีก10 นาทีเอามาเก็บได้ไหม พี่ๆตำรวจมาเก็บได้ไหมเนี่ย พี่ช่วยวิทยุไปบอกนายพี่หน่อยมาเก็บให้หน่อยเนี่ยอันตรายดูดิเนี่ยโอ้โหคมมากเลยดูดิเนี่ยมาดูดิเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมมันทะลุออกมามันคมมากเนี่ยใช่เนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมผมว่าผมเดินมาผมไม่รู้ใช่ไหมปวดเลยนะเนี่ย มาดูมา น้อง เนี่ย น้องช่วยเก็บขยะขอบคุณมากเลยครับน้องช่วยเก็บเพราะว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจทำไว้แน่นอนเพราะว่าลวดที่เห็นคือลวดที่เขาตัดออกมาจากที่มันรัดไอ้ลวดหนามตรงเนี้ยเขาก็ทิ้งไว้ระเกะระกะเดี๋ยววีโวก็มาช่วยกันเก็บนะครับ นะ จุดประสงค์ของวันนี้ที่มาจริงๆแล้วเนี่ย ผมต้องการให้เห็นว่าเรากำลังขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาช่วยทำให้บ้านเมืองมันน่าอยู่นะอย่าเกะกะละลานชาวบ้านเขามากเกินไปเพราะว่าเส้นทางสัญจรที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นถนนที่เราไม่ได้ใช้การชุมนุมก็ไม่ควรจะเอาของพวกนี้มาเกะกะละลานชาวบ้าน เช่นเดียวกันตรงนี้เองเหมือนกันเนี่ย นะครับฉะนั้นผมอยากจะฝากประมาณนี้นะครับซึ่ง ผมคิดว่าผมน่าจะอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งแล้วถ้า ไม่เรียบร้อยยังไงเดี๋ยวผมจะติดต่อหรือว่าจะสื่อสารกับพี่น้องอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ